สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง MYHEROPLUS นะครับ เมื่อวานก็มีอีกหนึ่งประเด็นดราม่านะครับ ก็คือเรื่องของเฌอเอม หนึ่งในตัวเต็งที่เพิ่งถูกปลดออกจาก Miss Universe Thailand ปีนี้นะครับ เขาบอกว่าจะปีหน้าเนี่ยอาจจะไปลงสมัคร Miss Grand ครับ ถ้าคุณณวัฒน์เนี่ยติดต่อไป ก็คือเดี๋ยวยังไงนะครับ เราลองไปดูเนื้อหาที่มาของข่าวก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คนเนี่ย วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากถึงเรื่องนี้นะครับ ว่าโอ้โหจะต้องรอให้เจ้าของเวทีเนี่ยติดต่อไปเลยเหรอถึงจะไปประกวดอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
คำถามสุดท้ายเนอะคำถามสุดสอยปีหน้าจะไปประกวดมิสแกรนด์
<laughs> เชมขำ
ตกใจนะคะพูดตรงๆคือเป็นเป็นเวทีที่แบบว่าหนูชอบดูมากเลยอะ
คุยคุยคุยกับพี่ณวัฒน์เรียบร้อยยังคะ
ยังไม่เคยคุยเรื่องการประกวดมิสแกรนด์นะคะ
พี่ณวัฒน์ชวนชวนไปประกวดยังคะ
อืมก็ยังนะคะยังไม่ได้ยินกับหูแต่คือ
อืม
ต้องยอมรับนะคะว่าแม้เอไม่ค่อยได้ดูนางงามอะแต่ถ้ามีใครเอาคลิปมิสแกรนด์มาลงในเน็ตอะหนูก็จะหาดูอะ
สวยมาก
งั้นก็ลุ้นต่อเนอะมีโอกาสจะเห็นเฌอเอมนะ ไปเดินอยู่ในเวทีของมิสแกรนด์วันนี้ขอบคุณทั้งน้องเคนขอบคุณทั้งน้องเฌอเอมขอบคุณค่ะ
ครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าจากคลิปเนี่ยเฌอเอมนะครับไม่ได้มีการพูดเลยนะครับว่าจะไปประกวดมิสแกรนด์เขาแค่เออพูดถึงว่าเป็นเวทีที่แบบเออถ้าพูดถึงแล้วก็แบบคุ้นขึ้นมาอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับผมหมายถึงว่าเออมิสแกรนด์เป็นเวทีที่มีกระแสในบ้านอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ยังไงนะครับสำหรับข่าวที่บิดเบือนออกไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวข้อการพาดข่าวจากสำนักต่างๆก็ดีนะครับหรือว่าคนที่เอาไปตั้งกระทู้ก็ดีเนี่ยมาขอชี้แจงนี้เลยนะครับว่าจากที่ฟังเนี่ยไม่เห็นจะมีประโยคไหนเลยนะครับที่เฌอเอมบอกว่าจะไปประกวดมิสแกรนด์คือเขาแค่ไม่ได้แบบปิด กั้นอะไรเงี้ยเมื่อตอนพิธีกรถามเท่านั้นเองครับผมยังไงนะครับก็อยากให้ชัวร์ก่อนแชร์นะครับข่าวต่างๆนะครับเพราะว่า ไม่ใช่แค่เรื่องของเฌอเอมนะมันอาจจะมีการบิดเบือนได้เพราะฉะนั้นเราก็ควรตรวจสอบที่มาที่ไปหรือว่า ต้นข้อมูลเลยให้มันชัดเจนก่อนครับเพราะเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการแค่แบบพาดหัวครับคนก็เอาไปเล่นประเด็นแบบ แรงมากถ้าดูเผินๆก็คือที่บอกว่า เออจะต้องไปประกวดมิสแกรนด์เมื่อเจ้าของเวทีเชิญหรือติดต่อไปมันดูแบบเหมือนเฌอเอม เชิดหยิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือถึงจะชอบหรือไม่ชอบตัวบุคคลยังไงนะครับเราก็ควร ชัวร์ก่อนแชร์ทุกข่าวสารนะครับเพราะมันเป็นพื้นฐานของสิ่งที่ดีนะครับผมแต่ส่วนถ้าใครที่ไม่รู้ไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมคนเราผิดพลาดกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากแก้ไขเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้าใจผิดไปหมายว่าเขาไม่น่าจะลงมิสแกรนด์นะครับผมก็ต้องรอติดตามครับถ้าลงก็อาจจะเป็นเวทีไหนก็ตามเดี๋ยวยังไงเรารอดูกันปีหน้านะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเฌอเอมก็สร้างเสียงฮือฮาแล้วก็ เรียกกระแสให้ผู้ชมคนดูในประเทศเยอะมากเลยทีเดียว นี่ขนาดว่าออกจากกองมาโดนปลดมาได้หลายวันแล้วนะครับ คือเดินสายออกรายการไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้บอกว่ามีการป่วยไข้นะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะหายดีแล้ว เพราะว่าน้องออกรายการถี่มากๆเลย ตอนนี้เรียกได้ว่าได้ซีนได้กระแสมากกว่าเพื่อนๆที่อยู่ในกองซะอีกนะครับผม ยังไงก็รอติดตามเส้นทางของเฌอเอม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวงามผู้เข้าประกวดที่เหลืออยู่ใน Miss Universe Thailand ทุกคนด้วยนะครับ ใกล้จะวัน prelim แล้วก็ final แล้วด้วยมาเป็นกำลังใจและติดตามมันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ